เกมบุกชนะอินเตอร์มิลาน1-0นะครับถือเป็นหมุดหมายสำคัญของลิเวอร์พูลในการที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นทีมแล้วก็เอกภาพที่ยังมีอยู่ ซึ่งนั่นครับมีความสำคัญมากกว่าเรื่องของรูปแบบการเล่นเทคนิค หรือว่าแท็กติกอะไรใดๆ ทั้งของทีมแล้วก็ตัวผู้เล่นก่อนเกมนะครับอย่างที่เราทราบสถานการณ์ซึ่งผมพยายามจะเลี่ยงการพูดถึงโมซาลาห์นะครับแต่ว่าจะไปพูดถึงสัมภาษณ์ใน press conference ทั้งของอาร์เนอร์แล้วก็อลิซงเบเกอร์การพูดยังแสดงให้เห็นถึงความเป็นทีม แล้วก็สโมสรเนี่ยมีส่วนสำคัญในการที่จะสนับสนุนทั้งทีมทั้งอาร์เนอร์อยู่ แต่นั่นเป็นเพียงแค่คำพูด ซึ่งเราอาจจะสัมผัสได้ทั้งจากอาริซงแล้วก็อาร์เนอร์ในการที่เรียกว่าเป็น unity หรือว่าความเป็นหนึ่งเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตลอด 90 นาที ไม่ว่าจะระบบ 4-2-2-2 หรือว่า 4-4-2 แบบ diamond ที่ใช้หน้าคู่อีซักกับเอกิติเก้หัว diamond เป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นั้นเนี่ยลิเวอร์พูลทำให้เห็นในความเป็นทีมที่อยู่ในสนามด้วยเช่นเดียวกัน ก่อนเกมนะครับเราก็อาจจะตั้งคำถาม แต่ใน press conference ซึ่งผมก็ได้พูดไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าทางอาร์เนอร์นั้นตอบคำถามได้ดี แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่ายัง control มี authority มีอำนาจในการที่จะควบคุมสถานการณ์ได้อยู่ โดยสโมสรก็แน่นอนครับต้องสนับสนุนนะครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับทีม แล้วก็ตัวผู้เล่นแม้ว่าจะเป็น big name อย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคำพูดก็คือส่วนคำพูด แต่การกระทำอันนี้สำคัญ นักเตะลิเวอร์พูลในเมืองมิลานได้แสดงให้เห็นในสิ่งนี้ 4 นัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลชนะ 2 เสมอ 2 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้แย่เลยในช่วงเวลา 4 นัด ซึ่งไม่ได้มีโมซาลาห์เป็นตัวจริง สรุปได้นะครับว่า dressing room หรือว่าห้องแต่งตัวเนี่ยไม่ได้แตก แล้วก็ทีมยังมีความเป็นเอกภาพอยู่ซึ่งนั่นเป็นสิ่งสำคัญ คงจะต้องดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับอาร์เนอร์ไม่ได้ลอยตัว และเหมือนกับที่ผมพูดมาตลอดว่าเรื่องของอาร์เนอร์กับผลงานของทีมก็คือเรื่องหนึ่ง เรื่องของซาร่ากับการผิดวินัยก็คือเรื่องหนึ่งไม่ต้องเอามารวมกันบทลงโทษ หรือว่าสิ่งที่ตามมาก็จะต้องแยกประเด็นกันออกไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกับผลงานของทีมในตอนนี้ต้องติดตามกันต่ออาร์เนอร์ก็ต้องพิสูจน์ตัวเองต่อไป เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ